เครื่องเล่นเกม PlayStation รุ่นต่างๆ เกมบอยที่ต้องใส่แผ่นเกมจากด้านหลังตัวเครื่องนะคะ หรือว่าเป็นเกมคอมพิวเตอร์ยุคแรกๆก็มีมาให้ชมกันค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์วิดีโอเกมค่ะ ตั้งอยู่ในย่านซูหุยนะคะนครเซี่ยงไฮ้นั่นเอง ต้องบอกว่านี่เป็นพิพิธภัณฑ์วิดีโอเกมแห่งใหม่ค่ะ ที่รวบรวมเกมรุ่นต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไว้มากกว่า 5,000 เกมเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมคอนโซล เกมคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์เกมรวมถึงนิตยสารเกมก็มีค่ะ ภายในพื้นที่กว่า 2,000 ตารางเมตรนะคะเขาจะแบ่งออกเป็น 4 โซนด้วยกันค่ะ โดยจะพาเราไปสำรวจวิวัฒนาการของเกมตั้งแต่ยุคเริ่มต้น การพัฒนาเกมคอนโซล เกมคอมพิวเตอร์ และก็วิดีโอเกมค่ะ หนึ่งในไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะคือการนำ Magnavox Odyssey ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องเกมคอนโซลเครื่องแรกของโลกที่วางจำหน่ายในสหรัฐในปี 1972 มาจัดแสดงด้วย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจัดแสดงต้นแบบเกมสุดคลาสสิกอีกหลายเกมค่ะ ที่นำมาให้ลองเล่นย้อนวัยกันด้วยนะคะ ด้านผู้จัดการพิพิธภัณฑ์วิดีโอเกมก็ตั้งเป้าแล้วค่ะให้พื้นที่แห่งนี้เป็นเหมือนแหล่งเรียนรู้ทำความเข้าใจกับประวัติศาสตร์ด้านเทคโนโลยี รวมถึงวัฒนธรรมนะคะการพัฒนาเกมในยุคต่างๆ หากก็อยากให้ผู้ชมนะคะได้เยี่ยมชมเห็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่จะช่วยพัฒนาวงการเกมกันต่อไปค่ะ